เปิดป่มามาเมื่อนห้ก็หเห็นทางสร้างเป็น,นวัดกันแทกพ่นเอ้ยเนาะสาโตสบายดีเด้อสร้างเดอ้อโอ้ย <c oughs> พนนนน่นัอนยเนาะม่เมื่อนีรโดนกาเกียมบนมาห้ามบ่มื่อนี้เนาะก็ลมคือลมหวยวยแต่เนาะพ่นเอ้ย มาโมนี้ทางซางเป็นอ่กากะลังกล้าเกี่ยมหรือว,ว่าผลิวมาบากเซาเนาะบากให้มันเป็นหูเป็นหางหรืมองเขาสีอันเอาไม่ใสใ่อะไรเป็นทองเลยอ่าบากไว้เนาะ เหนืยนด่ในขาดพได้เลยเนาะโดยบาดเจ็มสมอนี่ใส่บาองชําาแนนเนาะบากสาวสมอนี่ได้ใส่เลแต่ปาได้พีเดียเนาะตื่นจักตื่นดือนะเดเนาะอวยบายดีเอทางบริษัีไปนะเวยเนาะมาอ่ากนหนึ่งเนาะผักใครบ่วานี่ผักใข่เบ่แล้วบ่แล้วเตะะ ข่เตอใช่เต็มเน็ตมหนี่มาหนี่โอติดตัวไข่ไปจักจากนี้วะติดกันเนาะติดไ้ติดว่แค้ลูกชายก็เป็นไข่ต้อยพ่อแค่ไดนลูกชายเป็นต้อยหมูชาเนี่ยเว้ยเป็นไข่หมูชาวเนปไปรเยนจับอซิมไปดีไปเทียนยังนี่ฮะไปเทียังนี่ ได้กี่ว e ันเบาดีเด้อบาซารีบาเซนบายดีทางมองเอ็นเนาะเมื่อกี้ว่าเจ้าข่าวว่าก้อนอะไรหว่าเจ้าว่าก้อนอีกยัยบอกโมงบอกโมงโอกมาสายจรหงอเออพวเช้าอะไรแล้วมองเอนเลยตอน11โมงเออเพราะครับอันข่าวข่าวว่าโหงน้ำซางพนันนะ

เดี๋ยเจ้ากระไรเนาะเพิ่งเช็ดมองอยูมองเช้าไอ้เทือดในเช้าได้เจ้าเองบูฮู้อยู่โอ้ยอย่างงี้เนาะเออไว้สิเอ้ยแต่ว่าฮู้ว่าเช็ดเทือดแต่ว่าบูฮู้เอาเพิ่นเช็ดอย่งบ่ตอนนี้เน่ะเออบูฮู้ในตอนนี้เดี๋ยวเออเนาะเออเพิ่นเพิ่นบากเสาไว้นี่นะเด้อเพิ่นบากเสาเพิ่นกระเคียม มองกันสีเอายังก้อนพอดีนะเป็นคือยางก็เป็นเป็นค้างเนาะคือค้างเนาะไม่แดงเนาะนยเนาะอันนี้ให้สร้างันมาเฮ็ดกพี่นัยเนาะาสร้างที่หนีเพชรกเด้อคหายร้างที่หนี่พว้กรวินพยเนาะอนเฮ็ดให้กนเนาะ เ่าออกกันแลซิงไปดำนาเปดำนาไทยนะดัมนาเที่ยวเขาอรงานเลยเนาะกุ่มนะฮารานเเนาะคุเล้วเราจะอดี่พบอย่างน้เจได้จะได้ดำนาไทยนี่เราแม่เ้ย่เราจพบไหมเนาะุกแล้วจะหาเราอีกแล้วันมก็ยังได้หากันแ่หมันก็เลี่ยงม่นินี่เนาะไม่แรงนี่ไม่ธรรมดาพี่น้อย ส่นแกนมีแต่แกนนั่นลวนที่รวนนะนนมีแต่แกนเลยเนาะอ๋อแบบเสือผ่านเนินลังพ่นออก,กินะ่าไงเนาะมีแต่แกนล้วนมอดหไหเลยเนาะโอ้ยสุกหัวช่จำหัวช่บบวชก็ยังบ่ได้ยังจะหกินเลยเออจ้หัวบินกายจะไั้าบ้านหลังนี้อันตรายอยจับเลยเออบุกการบินกายครับแ้เชาานี้สารเมหาิบ่่านี่สรเม็ดหา เอว่างเงงอยู่น้เาเนี่ได้ตอตตดักว่าตต่างต้โต้่างวัอนนีไม่ข้าได้่ปไม่ไม่ขาพออยู่บไม่สิ้นเรือตัดไม่มาชี้โปกันตัมาตั้งเลยเออไก่แล้วว่าตั้งตั้งร่างขึ้นมันจังนเนาะมันจังมันจังชีได้นั่นได้เนาะแบมันอ่าตีสูงให้แบบมันเนาะเออด จับเียนในวัดสิมาซงพี่ยุ้ยอะเียนเปิ้งนะวัดซีงอะะปิ้งแล้วปิ้งวัดจะบะคือคือวัดปิ้งวัดปิ้งไปแล้วปิ้งงะไรว่ไร่ไ้เห็ดเห็ดย่อยเห็ดแห้งไหวคือบ่าบอกว่าของวัดเห็ดั่างนู้นฮะอันงนั้นอย่านมันวัดย่งนันวัดทึบ พะเขาไม่แมันงกะมันกะบริเยังเนาะมเดียวเอาป้งปงเบอรแหไะไปอุ่นาวันนี้เออเออซื้ออะไรยะมันเนาว่าเนาะ่อยเงคือซื้อมาหลายนพี่อเนา่าเข้าถึงาเซนไปมนี้วนซื้อไขรบบเนีอึบแ่ซื้อใค่อปออปออนี้ปูด้อหาโลทั้งปมดนี่พี่ต่อเนาะ À, là không không thì à? The phụ huynh thoáng. The phụ sip cỡ to phụ pet. Phụ sip cỡ to phụ pet. Any hài sang vẫn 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 tôi bang a giam chicken pao chào an cho Mamma, mamma, mama, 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 เออใส่กตซอย็ซอย่ซอยขนมนาน้งบได้ uh, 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 uh ้ล uh, uh ุนลุนติเลยคือขนมมาตอนพนนหนึ่งอกแล้วอ๋ออ๋อขออีะอ่้เอาขอไปนลยไปะขอไปนยเด้เ

เปืพลังทีโยนาะช่วนี้อันนี้เ่เขาไเล่งสงแางเเล่งเองอันนี้นี่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นพาเบียกเพิ่นเนียเวียเวียางพวกหนายนาะเอออัีนี้เขาบอเล่สงเพี่อ้องเลยสงเลงเองด้ะเออบอตุงยามนี่มากนะโอ้จะเขียนอย่างยดามันมัน

ีะเปคิดจะจะได้หาสาไมนะจะได้หาสาไม่ได้จังหนยนะเดินทำเปลืองซ้ายเบล้องขวาขวานเมันกระครกันดีเนาะจะมาต้าได้ยงไงาข่กับแค่นั้นข้าวไม่เคยยุ่งขาวไมวันนกสไลบ่เนี่ยนะเอาไปได้ควันหนกสไลเผิ่อเราสิ อเป็นจนกะลับนจกบกเออาลาย่บ่เขาเนอีตออีตือมมีนกปันนกจะไหลผมมีนกพอใจพิดเองไงเล็กควานในะเดี๋องบ้านก็มาจืบตงพี่น้องคือมือเศร้าเลยฝันกะเข้ามาเบาแชนก็ทาน่คนเบามาันโล่กินบอลล้วันโล่แล้วก็เน่าไปยิมให้เบาสิงท่า ขาไม่เดินเจ้าคุณเจ๊มาท่านเฟิร์นชั่มเนาะหลอกกาบออกเขาอะไรการเกียนไว้ห่างไหวลดเนาะนี่เนาะได้หลอกคนลาอยู่อันนี้คุ้มสูงมันกับว่าได้ว่าได้ชุ่มอะไรเนาะก็บอกเองที่บอกสูงโอ้อะไรอย่างนี้ตุ๊กแต็งโอ้ขอบใจขอบใจเด้อะขอบใจอลไรเฮ้ยสบายดีทางสมุนเนาะ เาเบื้องเหรไม่เขาพิเศษเขาบอสิงอยู่กลางนโอ้ยไปเลยดีกว่าก็ไปเลยเอ่อชาวบุญทุกคนแ้วาเราเบื้งในคลิปด้าปแล้อ้โโดนแล้วนะอ้ยังมาีู้่แล้วก็ยังอยู่วนี้แล้วลตอไปแล้คิดด้วนะเออเอาคบคุณครับ

อีเมือื่นย่อได้มือก็ย่อได้เห็นป่ด้มัุกันย่อแหงที่สุดนอนไปจ้กาแฟถ้ามักกระจับเอาได้เลยนอน่บ้านต้เมักแหง่นวันนี้บอกที่ว่าสารบุญหูอยู่นะนะเหนยแหลเนาะยเนาะบอกแล้วว่าอยู่ระหว่างระหวาว่าออกระหว่างรว่างว่แล้วเพาอยู่แล้วว่าว่ออกเบิ ời, thời bỏ bảo, rồi, nó tổ của thắn, cả bừng rồi. à, à. lên ca, diệt rồi rồi để xây trang, áo ra à, đường ừ. đó. tập bớt ยังยังยังเลยว่ายาบาทไปเลยนะบาทจุดท่านี่เออเลยไม่มาแขงเนาะหุ่นหนดีเด้อเนาะดีดีไปก็ไปได้เนาะก็ไปเด้อเก็บขายได้เล้อะโอ้ไม่กระเป๋างกระเานี่กินบขอเส้าบริวาสิเบียเช้าได้สบายเหมัน จุกมีจุกมีอีกแล้วจุกมีอีกแล้ววาสิ่งหมูใส่กระสือว่าไห้อยู่จะสิ่งหมูป่ได้สิ่งหมูนะเขาบอกว่าเอื้อเบี้ยนะเรา่าบบมีเคียงมาเช็ดย่อยเห็ดแห้งกันแล้ววะโอ้ก็เราคิดนักทำมาอยู่เช็ดจังแมตคุณจังแมตเนี่ยโมเสสอ่าสี่คูนหกสี่คูนหกโดยสี่นอะไมันเกิดไงกูเขาไม่อ่านนะเนาะแน่ว่า ซี่คุณฮุบคุยกันใช่ไหมครเพราะว่าตัวขอเราส่งมันจะเป็นสบบช่งช่วงนั้นเลยอันนี้มันจะเป็นส่งส่งแบบว่าซีเซาล่ะจะเป็นมองมองนอนเพิ่นเนาะแต่แต่อีกซองอีกซองเสาข้างหน้านะซองข้างหน้ามันจะเป็นเทิร์นไปเลยอ่าะการเป็นห้องอ้อมเลยทางในทางซีเซาน่ะแต่ว่ามีอันแาบมองนั่งนิ่นอยู่เนาะเสา แมแนและอ๋อแบบนั้นมันบะมีหมวกนางดิ้นแมนแต่ว่าแบบแบบอยู่ในบอเอ็นมันมันมีห,มหแแแบบูแบบเยอะด้ยแ่บแบบเรียบง่ายนะวปัดงบก็วยชอปเซนทอดขันไหนนี่มีมีทอดขันไหนขั้นตอนนั้นว่างบนี่ยบอขั้นตอนงบนี่อ่าให้ตอนนี้นะให้ตอนนี้เนาะให้ตอนนี้ไหนคันคันวีาอลแรกะค่าสร้างแต่บนเลย อา้างนี่ยังบมี่แต่ว่าไอพวกเฮ็ดก้อนนี่นะบว่าบ้ย่าัว่ัวเฮ็ดให้ก้อนก็ได้สิกันะม่น็ดจังไเี๋มาน้าซอยแด้เนาะยึดคำว่าว้ากันนะคำว่าบูมี่กับยึดตัววไว้เวลามาน้าซอยว่ะหน้าเป็นหมดหน้าเมเนาะหน้าเป็นม่าเฮ็ดบวงได้เนนะเป็นไอยิน่าอุ้ซางแกมันกล้ากับานปรถเแต่ว่าอันงบงบสางาษีมนมีแล้วชาวบ้านเสังาซีมันมีแล้ว อ่าแล้วมานี่อ่าสังกสีเนาะแป้นแป้นนี่ก็เฮามิงบูฮู้ว่าสิเอาเนี่ยเอาแบบไรแป้นนะนะอ่าที่ที่เฮาไล่เห็นตอนนี้นี่ยก็คือที่เฮาที่ว่ามีอยู่แล้วเดี่ยคือสังกสีสังอ่าแป้นแป้นปูเลยเป้นปูพาเนี่ยบะมีพาพากะบพากะถ้าว่างูนั่นบอกเอ็นสองพันบาทเนาะแต่ว่าเอางูนเจ้าซื้อกันอาจจะพออยู่เนาะสองพันบาทเนาะ เอาผ้ากระจาดบ่้าวะมีน้าวามีน้าเอาผาคือของอันท่านยายอ่านในงามเนาะโหขันได้ผ้าเใช่ไหมขน้เนาะแม่สองพับาทอยู่แต่ว่าบฮห้วข่าวกับข้าสร้างมาขาสร้างาหารละ5ล้าเลยะไเอย่างเง้แม่ไดเลยอาหาร

Cái <laughs> này, ta nói muốn mình này nó, bơm điện, vặn dây, thì ta thử xuống đến điện này ngay đấy. Bởi giờ như nhau này. đâu

อนเพื่นนอนอันนี้เป็นมองสถานที่เขาจีพูกเครื่องเดีตยวอ่าก็เนาะอ่ะ,น,ะอน,นี่ครับมองอยู่มองนอนเพื่อนนาะเล็กตะปมตะปูก็ซื้อมาพร้อมเพียงบเแล้วมีแต่ให้สร้างเพื่อนอ่า เป็นแบบไว้พี่น้องเอ้ยทิตาบนนกันว่าจีตุ๊กมงใดแน่นเนาะแปนพี่น้องบาทนี่ยขอโทษหลายขาดไปสร,ปร้างเพื่อนกำลังบากเสาอยู่พี่น้องเอ้าทิตาบนนกันบัดแล้วพลเรียนเนะาะว่าจีเป็นแนวใดายไ,ไปแล้วเอ้ยเนาะทิพาสประกันใดก็ขอโทษขอไปหลายๆเด้อก่อนอื่นกัน ขอขอบขอคุณขอบคุณพอแม่พี่น้องประชุมทุกท่กทานทุกคนนอกจากจะมารับชมรับฟังที่บทแสนแต่ต้น,ต,นต้นจบแล้วก็รบกดกลาบโฆษณาไปพี่น้องเลยตอสไลด์ที่นีขอตัวเปก่อนแร่ติดตามบนคัมการเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อร์ผู้รับเ้อ